เรื่องต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของอุปสงค์การถือเงินแล้วก็ปัจจัยกำหนด สำหรับอุปสงค์ต่อการถือเงิน ในที่นี้เราจะถือว่าคนเราเนี่ยต้องการถือเงินสด เพื่อสามจุดประสงค์ ทุกคนถือเงินสดเพื่ออะไรทุกคนก็ตอบได้ว่าก็เพื่อใช้จ่ายไง แต่ในขณะเดียวกันการใช้จ่ายนะมันมีใช้จ่ายทั่วไปกับบางทีเราก็ต้องมีเงินสดสำรองไว้สำหรับยามฉุกเฉินใช่ไหมเพราะฉะนั้น demand for money เนี่ยก็เลยแบ่งออกเป็น transaction ด้านหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ precautionary ก็คือถือไว้เผื่อในกรณีที่จำเป็นต้องใช้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของถือเงินไว้เพื่อเก็งกำไร การเก็งกำไรในที่นี้อย่างที่บอกว่า เราสามารถเลือกถือเงินหรือตราสารหนี้ก็ได้นะครับตราสารหนี้ก็คือบอนด์กองทุนบัญชีเงินฝากต่างๆเราเรียกง่ายๆว่าเราไปถือหลักทรัพย์บางประเภทที่ได้ดอกเบี้ยกันแล้วกันแต่สภาพคล่องจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันขึ้นกับอัตราดอกเบี้ยในตลาด เพราะฉะนั้น demand for money ก็เลยขึ้นกับปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์หรือทางเศรษฐกิจที่สำคัญสามตัวในระดับมหภาคนะครับหนึ่งคืออัตราดอกเบี้ยในตลาดเงิน ถามว่ามาจากไหนก็มาจาก demand ของการกู้เงินแล้วก็ supply ของการกู้เงินนั่นแหละนะครับถ้าราคาดอกเบี้ยสูง มันก็ทำให้คนต้องการถือเงินสดน้อยลง ถูกไหมเพราะค่าเสียโอกาสมันสูงไงคนอาจจะไปฝากเงินก็ได้ไม่ถือเงินสดนะครับ แต่ถ้าเกิดดอกเบี้ยต่ำเขาก็อาจจะถือเงินสด เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็เลยเป็นเชิงผกผัน ในขณะที่ตัว Y คือรายได้ ซึ่งหมายถึง จี ดี พี ก็ได้นะครับ อย่างถ้าเรามองในในระดับบุคคลเนี่ย เราก็จะเห็นว่าคนที่มีฐานะดี เช่นเศรษฐีในเมืองไทยเนี่ยเขาถือเงินสดมากกว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราอยู่แล้วก็เพราะเขารวยกว่าเขาเลยถือเงินได้มากกว่าแต่พอเรามามองในระดับมหภาคเนี่ยก็หมายความว่าประเทศถ้าหากว่าเจริญเติบโตดี จี ดี พี เพิ่มขึ้น ก็แปลว่า คนในระบบเศรษฐกิจมีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหม เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นคนก็มีแนวโน้มที่จะต้องการถือเงินสดมากขึ้นเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่าง รายได้กับ Money Demand เนี่ยก็เลยเป็นความสัมพันธ์เชิงบวก ส่วนระดับราคาหมายถึง ระดับราคาของสินค้าและบริการในระบบเศรษฐกิจ ก็แบ่งออกเป็น จี ดี พี Deflator หรือ ซี พี ไอ ก็ได้ ในกรณีที่เป็นระดับราคาเช่นดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ เนี่ย ถ้าของแพงเราต้องการถือเงินมากหรือน้อย คำตอบก็คือ ก็ต้องถือมากสิเพราะว่าของมันแพง เวลาเราเทียบนะครับก็ลองคิดง่ายๆว่า ค่าขนมของพวกเราเนี่ยตอนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยปีนี้คุณได้เงิน วันละกี่ร้อย คือวันนี้พวกเราเจอข้าวที่มหาลัยเนี่ยก็จานละ สามสิบสี่สิบ นะ แต่ถ้าแบบว่าสามสิบปีที่แล้วข้าวที่มหาลัยอาจจะจานละสิบบาทเองเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะ คาดได้เลยว่านักศึกษาในยุคสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเอาเงินไปมหาลัยอ่ะ ถือเงินไปวันหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ก็น่าจะพอแล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะต้อง สามร้อย สี่ร้อย เพราะว่าข้าวของมันแพงขึ้นนะครับ เพราะนั้น ในสังคมที่ระดับราคาสูงคือเงินเฟ้อสูง เราก็จะต้องการถือเงินสดมากเพราะว่าข้าวของมันแพงขึ้น เพราะนั้นความสัมพันธ์ก็เลยเป็นเชิงบวก โอเคนะฮะ เมื่อเราทราบแล้วว่าปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์มีสามตัว เราก็ใส่คิดเสมือนว่าเรากำลังมอง demand ในแบบจุลภาคที่เราเคยเรียนก็ได้ ความสัมพันธ์ของ ตัว R ต่อ เอ็ม ดี เป็นลบ ความสัมพันธ์ระหว่างตัว Y กับตัว เอ็ม ดี เป็นบวก ตัว P กับ เอ็ม ดี เป็นบวก เราก็สามารถนำมาเขียนเป็นกราฟ ในรูปแบบง่ายๆได้ว่า ถ้าแกนตั้งคือราคาคือดอกเบี้ย แกนนอนคือปริมาณเงินหรือความต้องการถือเงิน ซึ่งความสัมพันธ์เป็นเชิงลบ ดังนั้น อุปสงค์ต่อการถือเงินก็เลยมี หน้าตาแบบนี้ ทีนี้ การพิจารณามองยังไง ก็มองว่าณจุด A เนี่ยดอกเบี้ยในตลาดเงินเนี่ยมีค่าเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราสามารถถือหลักทรัพย์ ถือหุ้นกู้หรือถืออะไรก็ช่างสมมติว่ามีอัตราเดียวคือ หกเปอร์เซ็นต์ ความต้องการถือเงินสดของเราก็มีแค่ เอ็ม เอ แต่ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยมันต่ำลงมาเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ คือค่าเสียโอกาสในการถือเงินสดมันน้อยลง เราก็อาจจะอยากถือเงินสดเพิ่มขึ้นเป็น เอ็ม บี เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลง ของการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยเนี้ยก็คือการ move along จาก A ไป B ถ้าดอกเบี้ยขึ้นก็จาก B ไป A เหมือนที่เราได้วิเคราะห์ในเศรษฐศาสตร์จุลภาคเลย แต่พอเรามามองว่าปัจจัยที่กำหนดปริมาณความต้องการถือเงินในระบบเศรษฐกิจมีทั้งตัว P แล้วก็ตัว Y ด้วยใช่ไหม เราก็ลองพิจารณาตัวแรกก่อนว่า ถ้าระดับราคาสูงขึ้น ความต้องการถือเงินภาพนี้ อุปสงค์จะเป็นอย่างไร ระดับราคาไม่ใช่ตัวดอกเบี้ยมันเป็นปัจจัยนอกระบบในภาพเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเลื่อนทั้งเส้นเส้นอุปทานเอ้ยเส้นอุปสงค์ของการถือเงินเนี่ยก็เลยเลื่อนขวาทั้งเส้น โอเคนะ ถ้าอุปสงค์ <coughs> อุปสงค์การถือเงินเนี่ยเลื่อนขวาเนื่องจากราคาในตลาดราคาในระบบเศรษฐกิจสูงขึ้นหรือไม่ก็รายได้ของคนในระบบเศรษฐกิจ หรือเศรษฐกิจเจริญเติบโต แต่ถ้าเกิดว่าอุปสงค์ของการถือเงินเลื่อนไปทางซ้ายหมายความว่าระดับราคามันลดลงคนไม่จำเป็นต้องถือเงินเยอะ ก็สามารถ ใช้จ่ายได้เพียงพอนะครับปริมาณความต้องการถือเงินก็จะลดลงเพราะภาพนี้ก็คือการเลื่อนของเส้น อุปสงค์ ต่อการถือเงินของคนในระบบเศรษฐกิจทั้งหมด ทีนี้เวลาเราจะดูว่าทฤษฎีอะไรที่อธิบายว่าราคาในระบบเศรษฐกิจนั้นถูกกำหนดจากอะไรนะครับทฤษฎีที่เราใช้ก็คือเรื่องของ ทฤษฎีปริมาณเงิน ซึ่งเราเรียกมันว่า the quantity theory of money ในทฤษฎีนี้บอกเราว่าในระยะยาวราคาในระบบเศรษฐกิจจะปรับตัวจนกระทั่งอุปสงค์ต่อการถือเงินเท่ากับอุปทานของเงิน อันนั้นฮะตอนนี้เรากำลังสนใจตัวแปรที่เป็นตัว P แล้วก็ปริมาณเงิน ซึ่งเราเห็นแล้วว่า demand ขึ้นกับ ดอกเบี้ยรายได้และราคา เราวาดภาพนี้เรามองความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณความต้องการถือเงินกับดอกเบี้ยแต่ทฤษฎีปริมาณเงินเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเรากำลังจะมองว่า ความต้องการถือเงินเป็นอย่างไรกับราคานะครับเราจะเอาราคามาเป็นตัวพลอต ที่นักศึกษาดูดีๆในภาพต่อไปนี้ก็คือเป็นการนำเสนอของ Greg Mankiw นะแต่ผมคิดว่ามันก็ make sense คือเรากำลังมองว่าระดับราคาสูงเนี่ยความต้องการถือเงินมาก ระดับราคาต่ำความต้องการถือเงินน้อย แมนคิวก็เลยใช้ค่าของเงิน มาเป็นแกนตั้งแทนแต่เขาก็กำกับ แกนตั้งฝั่งขวาไว้เห็นไหมมันก็คือแค่กระจกคนละด้านเท่านั้นเองนะครับ เวลาที่เราบอกว่าระดับราคาต่ำ ก็คือเลขหนึ่งทางขวานะฮะ ก็เปรียบเสมือนว่าระดับราคาของสินค้าและบริการในระบบเศรษฐกิจณปีฐานที่เราพิจารณาก็ได้หนึ่งร้อย หนึ่งคือหนึ่งร้อย ค่าของเงินหนึ่งบาทวันนั้นก็คือหนึ่งบาทจริงๆก็คือค่าของเงินก็คือมีค่าสูงก็คือเท่ากับหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ระดับราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นได้ใช่ไหมเป็น หนึ่งจุดสามสาม ก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สอง คือเป็นสองเท่าของปีฐานสี่คือสี่เท่าของปีฐานเพราะฉะนั้นค่าของเงินเนี่ยเป็นยังไงครับ ค่าของเงินก็จะ ลดลงเมื่อราคาเพิ่มขึ้นแกนทางซ้ายมือนะครับแกนตั้งเนี่ยก็จะเห็นว่า ค่าของเงินสูงคือเลขหนึ่ง ค่าของเงินต่ำก็คือหนึ่งส่วนสี่โอเคนะ ยิ่งเป็นหนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสิบก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆความต้องการถือเงินก็จะมากขึ้นตามเพราะฉะนั้นเส้น เอ็ม ดี ศูนย์เนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่าง P แล้วก็ เอ็ม ดี แบบที่เราได้พูดกันก่อนหน้านี้ ทีนี้ทฤษฎีนี้ก็บอกเราแบบนี้ครับว่าในระยะยาวเนี่ยปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมันมีอยู่จำกัด แล้วความต้องการถือเงินในระบบเศรษฐกิจนะฮะมีเท่าไหร่มันจะตัดกันปุ๊บก็จะเกิดดุลภาพ ในตลาดขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เราทราบว่าราคาสินค้าในตลาดจะเป็นเท่าไหร่ ในภาพนี้จุดดุลภาพอยู่ที่จุด A ก็หมายความว่าหากมีปริมาณเงินอยู่ เอ็ม เอส คือ เอ็ม หนึ่ง นะครับ M เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม ดี คือ เอ็ม ดี ศูนย์ ก็เป็นดุลภาพก็จะตัดที่จุด A เนี่ย ระดับราคาก็จะเป็น สอง ก็คือค่าของเงินเท่ากับหนึ่งส่วนสองคือมองภาพซ้ายเนาะแต่ราคาที่เป็นสองคือมองแกนขวาสังเกตนะครับคือณปีนี้ที่เราพิจารณาอยู่นี้ ดุลภาพคือราคาในปีนั้นๆจะแพงกว่าปีฐานอยู่ สองเท่า ถูกไหม ถ้าเป็น ซี พี ไอ ของเก่าเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยปีนี้ก็จะเป็นสองร้อยก็คิดงี้ก็ได้นะครับ ประเด็นที่เราจะดูต่อคือว่าในระยะยาวเนี่ยหากธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารกลาง หรือผู้ที่ดูแลปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ ตัดสินใจเพิ่มปริมาณเงิน ทันทีที่ เอ็ม เอส เปลี่ยนจาก เอ็ม หนึ่ง ไปเป็น เอ็ม สอง เนี่ย ระดับราคาที่ที่เดิมมันอยู่ที่ระดับที่สองเนี่ยจุด A นะครับ มันกลายเป็นว่าณระดับราคานั้นเนี่ยในระบบเศรษฐกิจครับมีเงินมากกว่าความต้องการถือเงินของคนในระบบเศรษฐกิจเกิด excess supply of money ขึ้นมา เวลาเรามีเงินเหลือเราทำอะไรล่ะ คนก็จะไปใช้จ่าย เมื่อไปใช้จ่ายก็แปลว่ามันเกิดความต้องการซื้อสินค้าและบริการในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น แต่ว่าในระบบเศรษฐกิจนั้นเนี่ยความสามารถในการผลิตไม่ได้เปลี่ยน สาเหตุเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเงินเนี่ยไม่ได้มีผลต่อศักยภาพการผลิต พอคนมีเงินมากไปแย่งกันซื้อของก็ทำให้ของที่มีอยู่จำกัดเนี่ยราคาขยับสูงขึ้น เหมือนในภาพที่สองนะครับ ลูกศรตัวหมายเลขสองเนี่ยค่าของเงินเริ่มลดลง เพราะว่าราคาปรับตัวสูงขึ้นจากสองไปเป็นสี่ ก็คือเพิ่มขึ้นจากเดิมระดับสองเนี่ยไปเป็นสี่คือเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสองเท่า เพราะในระยะยาวเราก็จะพบว่าระบบเศรษฐกิจนั้น การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นที่ตัวแปรที่เป็นตัวราคา การวิเคราะห์เราก็เลยต้องมาดูว่าในทฤษฎีนี้เราแบ่งตัวแปรออกเป็นกี่ประเภท ตัวแปรที่เรามองในระบบเศรษฐกิจจะมีตัวแปรออกเป็นสองประเภท คือตัวแปรที่เป็นตัวเงินก็คือ nominal variables แล้วก็ real variables real variable คือในรูปที่แท้จริงหรือในรูปของสิ่งของ วิธีการวัดง่ายๆให้คิดอย่างนี้นะครับ สมมุตินะฮะวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ช่วงนี้เราคงสังเกตนะว่าของมันก็แพงขึ้นนะก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ข้าวแกงข้างทางเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่าราคา ห้าสิบบาทเนี่ยเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยแล้ว แล้วก็ขนมหวานข้างทางที่เราไปกินเนี่ยไม่ใช่ในห้างไม่ใช่ร้านหรูๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ ยี่สิบบาท ตัวแปรเนี่ยเราเรียกว่าตัวแปรที่เป็นในรูปตัวเงิน เพราะว่าเรากำลังพูดถึงราคาสินค้าในลักษณะของค่าเงิน เช่น ห้าสิบบาท ข้าวแกงหนึ่งจาน ขนมหนึ่งถ้วย ยี่สิบบาทนะครับ แต่เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนเนี่ยราคาข้าวแกงข้างถนนเนี่ยมัน ห้า บาทเอง แล้วก็ขนมข้างถนนเนี่ยไอ้ขนมถ้วยเดียวกันเลย คุณจะกินขนมเต้าส่วนกินเต้าหวยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมันแค่สองบาทเอง สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยข้าวแกงก็ห้าบาท ขนมก็สองบาท ตัวนี้คือเป็น nominal variable ถูกไหม แต่ถ้าเรามามองในรูปของ real variable เราจะพบว่าข้าวของเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยราคาสัมพัทธ์ระหว่างข้าวกับขนมหวานเนี่ยมันก็เป็น สองจุดห้า ต่อหนึ่ง คือขนมหวานข้าวหนึ่งจานแลกขนมหวานได้ สองจุดห้า หน่วย เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ข้าวจานละห้า ขนมถ้วยละสองเนี่ยก็คือ สองจุดห้า เท่า ในปัจจุบันก็เหมือนกัน ข้าว ห้าสิบ ขนม ยี่สิบ เพราะนั้นสิ่งที่มันเปลี่ยนคือ ไอ้ตัวเลขศูนย์ที่มันต่อท้ายเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในมุมนี้ทฤษฎีนี้เลยทำนายว่าในระยะยาวเนี่ย การเปลี่ยนแปลงในปริมาณเงิน ทำให้ตัวแปรที่เป็นตัวเงินเปลี่ยน คือเขากำลังจะบอกว่า สาเหตุของการที่เกิดเงินเฟ้อขึ้นมาเนี่ยก็เพราะปริมาณเงินมันเพิ่มนั่นแหละนะครับ ทฤษฎีนี้อธิบายแบบนี้ สาเหตุเป็นเพราะ เงินไม่ได้มีผล ต่อศักยภาพการผลิตเลย เขาเรียกว่าเงินนั้นมีความเป็นกลางก็คือ monetary neutrality ทำไมปริมาณเงินจึงไม่ทำให้ความสามารถในการผลิตเปลี่ยน นักศึกษาก็นึกถึงเนื้อหาในบทที่ เก้า ในคลิปที่ เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยเราพูดไปแล้วว่า ระบบเศรษฐกิจจะเจริญเติบโตในระยะยาวได้จำเป็นจะต้องสะสมทุนกายภาพนี่คือตัวที่หนึ่ง การพัฒนาทุนมนุษย์ก็คือตัวที่สอง หรือทรัพยากรธรรมชาติคือตัวที่สาม แล้วก็ เทคโนโลยีคือตัวที่สี่ ในนั้นไม่มีเงินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์ก็เลยมองว่าเงินเนี่ยมันไม่ทำให้ศักยภาพของปัจจัยการผลิตเปลี่ยน มันแค่เป็นแค่สื่อกลาง เพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้ก็เลยบอกว่า เมื่อปริมาณเงินเพิ่มผลที่ตามมาในระบบเศรษฐกิจก็คือเงินจะต้องเฟ้อ ทีนี้การจะวิเคราะห์เรื่องนี้ เขาก็เลยใช้ทฤษฎีปริมาณเงินมามาดู แล้วก็ทฤษฎีนี้นะครับก็อธิบายง่ายๆได้ว่า ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนมือตลอดเวลาเนาะ เขาก็เลยพยายามวัดว่าความเร็วในการเปลี่ยนมือของเงินในระบบเศรษฐกิจ เช่นในหนึ่งปีเนี่ย ธนบัตรที่แบงก์ชาติหรือเหรียญกระสาบที่ถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยมันเปลี่ยนมือกี่รอบ ถึงทำให้เกิด การแลกเปลี่ยนในตลาดเท่ากับ nominal จี ดี พี ที่เราคำนวณได้ วิธีการคิดง่ายๆให้คิดอย่างนี้ สมมุตินะฮะว่าระบบเศรษฐกิจของเราก็แล้วกันนะครับ ในห้องเราเนี่ยแหละ ผมเป็นแบงก์ชาติเนี่ยผมพิมพ์ธนบัตรขึ้นมา หนึ่งพัน บาท คำถามคือ เงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยสามารถสร้างให้เป็น จี ดี พี ให้กับประเทศได้กี่บาท เอาเงินมันไม่ใช่ จี ดี พี อยู่แล้ว แต่มันเป็นสื่อกลางให้เราซื้อขายกันง่ายขึ้น ผมก็สมมุติว่า ในระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยมีสินค้าแค่ชนิดเดียว ก็คือ ข้าวผัดกะเพราก็ได้ สมมติข้าวผัดกะเพราเนี่ยจานละ ห้าสิบ บาท ตัว P นะครับนักศึกษาลองเขียนไว้นะ M มี หนึ่งพัน P คือ ห้าสิบ บาท แล้วมันมีการซื้อขายข้าวผัดกะเพราในแต่ละปีที่เราผลิตขึ้นเนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อย จาน เพราะเราจะเห็นว่ามูลค่าของ จี ดี พี ในประเทศก็คือ ห้าสิบคูณร้อยคือ ห้าพัน ถูกไหม ในขณะที่ เงินที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อเอาไว้ซื้อขายและเปลี่ยนในมือประชาชนเนี่ยมีแค่พันเดียว ก็แปลว่า ถ้าเรามีเงินแค่ หนึ่งพัน แต่เราผลิตสินค้าและมีการซื้อขายได้ถึงมูลค่า ห้าพัน เนี่ย เงินก็ต้องถูกเปลี่ยนมือทั้งหมด ห้ารอบ โดยเฉลี่ยเป็นแบบนั้น แค่คิดง่ายๆแบบนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่า ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนั้นไม่จำเป็นต้องมีเท่ากับ จี ดี พี ก็ได้นะครับ มันอาจจะแบบถูกเปลี่ยนมือได้เร็วมาก จนกระทั่งเงินจำนวนหนึ่งสามารถ generate หรือสร้างเป็น จี ดี พี ได้มูลค่าเพิ่มสูงมากๆก็ได้นะครับ ทฤษฎีปริมาณเงินก็เลยกำหนดมาแบบนี้ว่า เงิน คูณด้วยความเร็วในการเปลี่ยนมือของเงินก็คือย้าย M เนี่ยที่อยู่เป็นตัวหารในฝั่งขวาไปเป็นอยู่ฝั่งซ้ายซะ เราก็จะบอกว่า M คูณ V จะมีค่าเท่ากับ P คูณ Y เรียกสั้นๆ ไม่เอาตัว x ไม่เอาตัวคูณนะ ก็เรียกว่า เอ็ม วี เท่ากับ พี วาย ก็ได้ นักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ก็จะคุ้นเคยกับสมการนี้ ว่านี่คือทฤษฎีปริมาณเงิน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในภาพขวาภาพนี้นะครับ ในรูปนี้ทางขวามือ P คูณ Y เนี่ย มันก็คือ nominal จี ดี พี เพราะมันคือราคาคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยปริมาณผลผลิต ถูกไหม ราคาของคูณด้วยปริมาณของที่ผลิตได้ในปีนั้นๆ มันก็คือ nominal จี ดี พี ทีนี้ประเด็นของทฤษฎีปริมาณเงินบอกแล้วว่า ถ้าแบงก์ชาติเนี่ยเพิ่มปริมาณเงิน นักศึกษาก็โน้ตนะครับ ถ้า M เพิ่มขึ้น เขียนลูกศรไว้ในชีตตัวเองก็ได้ ถ้า M เพิ่มขึ้น สมการที่เป็นจริงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อตัวใดตัวหนึ่งต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ก็คือตัว P ต้องเพิ่ม P เพิ่มคือ ตัว Y ไม่เปลี่ยน ตัว V ไม่เปลี่ยน หรือถ้า P ไม่เปลี่ยนนะ ก็ต้อง Y เพิ่ม หรือไม่ก็ V ต้องลดลง ตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็นแบบนี้แหละ ทีนี้เราก็มาดูข้อมูลนะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมาของประเทศไทยเป็นยังไง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ <coughs> นี่ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมเอาข้อมูล สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น nominal จี ดี พี นะครับ หรือปริมาณเงินเนี่ย ใช้เป็นปีฐานก็คือทำให้มันเป็น หนึ่งร้อย เนี่ย <coughs> แล้วก็ velocity ก็เหมือนกันนะครับ ก็มาลองดูจนถึงปี หกสิบสอง ก็พบว่า velocity ไม่ได้เปลี่ยนเลย มันก็อยู่ในระดับประมาณเนี่ย เท่าเท่าเดิมอ่ะ คือ หนึ่งร้อย คือเบสใช่ไหม มันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากเลย ก็แปลว่าเราเห็นความสัมพันธ์ระหว่าง เอ็ม สอง แล้วก็ nominal จี ดี พี ก็แปลว่าปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มีผลทำให้องค์ประกอบใน nominal จี ดี พี เปลี่ยนแปลง nominal จี ดี พี คือ P คูณด้วย Y ตามทฤษฎีก็บอกว่าเนี่ยเงินมันเฟ้อเพราะปริมาณเงินเพิ่มขึ้น ทีนี้ ถามว่า แล้วมันเป็นผลทางเรื่องแบบโดยตรงหรือเปล่านะครับว่าปริมาณเงินเพิ่มทำให้เงินเฟ้อสำหรับกรณีของประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้เป็นพิสูจน์ขนาดนั้นหรอก แต่ว่าทฤษฎีเนี่ยถูกสร้างมาจากข้อมูลในอดีตก็คือในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับมีประเทศที่แพ้สงครามเพราะนั้นเขาก็ต้อง มีการพิมพ์ธนบัตรแล้วก็คิดว่าพิมพ์ธนบัตรเพื่อเอาไปใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยมันมีผลทำให้การพิมพ์ธนบัตรในช่วงนั้นเนี่ยส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นอย่างออสเตรียเราดูออสเตรียในปีหนึ่งเก้าสองหนึ่งเป็นปีฐานนะที่เราเทียบภายในสองปีเงินมันเพิ่มขึ้นร้อยเท่า จากร้อยเป็นหมื่นเห็นไหม ระดับราคาก็เพิ่มขึ้นจากร้อยเป็นหมื่นก็คือมันก็เพิ่มร้อยเท่าด้วยเช่นกัน ฮังการีตั้งแต่หนึ่งเก้าสองหนึ่งไปถึงหนึ่งเก้าสองสี่เงินมันเพิ่มขึ้น ก็ร้อยกว่าเท่าเหมือนกันก็ราคาก็เพิ่มขึ้นไม่ได้แตกต่างกันในฮังการี โปแลนด์อาจจะมากกว่านะครับในรอบสามปีเนี่ยเงินมันเฟ้อจาก เงินปริมาณเงินเพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยไปเป็นหนึ่งล้านนะครับก็คือหมื่นเท่าระดับราคาก็ไต่ระดับไปหมื่นเท่าเหมือนกันเห็นไหม ทีนี้ของ อัตราเงินเฟ้อที่สูงมากๆเลยก็เกิดขึ้นที่ เยอรมันนะครับเยอรมันเนี่ยจริงๆแล้วหนึ่งเก้าสองหนึ่งเนี่ยปริมาณเอ่อมันถูกพิมพ์เงินมาเพิ่มระดับหนึ่งแล้วแหละแล้วเงินก็เฟ้อมาแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าอัตราเร่งของมันเนี่ยหลังจากหนึ่งเก้าสองหนึ่งมันน่าสนใจก็คือว่าธนาคาร ของเยอรมันนะครับพิมพ์ธนบัตรขึ้นมาเพื่อเอาไปใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากในช่วงปีหนึ่งเก้าสองสาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการพิมพ์ธนบัตรขึ้นมาแล้วเป็นไปตามทฤษฎีนี้ก็คือค่าของเงินก็จะลดลงมากก็คือราคาจะถีบตัวสูงมากเลยมันเพิ่มไปเท่าไหร่คุณเห็นไหมล่ะ จากหนึ่งร้อยไปเป็นแบบหนึ่งล้านล้าน หรือหนึ่งร้อยล้านล้านนะระดับราคา ถ้าอยากจะเทียบก็เทียบง่ายๆครับวันนี้คุณมาที่มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ข้าวจานละห้าสิบบาทปีสี่จะจบไปเนี่ยข้าวก็กลายเป็นห้าสิบล้านล้านบาทเราเรียกกรณีเหล่านี้ว่า hyperinflation hyperinflation ก็คือเงินเฟ้อรุนแรงก็คืออย่างตาม definition ที่เราบอกนะครับเกินร้อยละห้าสิบต่อเดือนแต่กรณีนี้ชัดเจนนะว่าโอ้โหอัตราเงินเฟ้อมันแบบ สุดๆจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าในกรณีที่ สังคมไม่มีเสถียรภาพทางราคาเนี่ย ประชาชนก็ลำบากไปด้วยนะครับ คนที่ถือเงินก็ได้รับผลกระทบหมดก็คือค่าของเงินลดลงบางครั้งเราก็เลยเรียกว่าการพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อไปชดเชย รายจ่ายของรัฐนะฮะ ก็คือการเหมือนการการเก็บภาษีเรียกว่าภาษีเงินเฟ้อก็ได้ inflation tax เพราะมันเก็บจากทุกคนที่ถือเงิน แล้วก็ ภาวะปัญหานี้จะหมดไปก็ต่อเมื่อรัฐบาลเนี่ยปรับนะครับหรือปฏิรูประบบการคลังคือตัดรายจ่ายของรัฐบาลแล้วก็มารักษาวินัยทางการคลังซึ่งเยอรมันเนี่ยก็เป็นประเทศที่ ในประวัติศาสตร์ก็พูดถึงแต่เยอรมันเลยว่า hyperinflation มันสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองมา เมื่อเข้าสู่การฟื้นฟูแล้วเนี่ยเยอรมันก็เลยเป็นประเทศที่ธนาคารกลางจะกลัวเรื่องเงินเฟ้อมากเพราะประสบการณ์ในอดีตนะครับ นี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นจริง แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์เห็นภาพเหล่านี้ก็เลยนำมาสร้างเป็นทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีปริมาณเงินที่เราเรียน ที่ถามว่าแล้วเงินเฟ้อเนี่ยส่งผลอย่างไร ต่อคนในระบบเศรษฐกิจ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในหนังสือของ Mankiw ก็จะมีอยู่ หก ข้อนะครับ แต่ว่าผมก็เลยสรุปออกมาเป็นสั้นๆเป็น สาม ข้อง่ายๆ ให้เราเข้าใจง่ายๆ อันแรกก็คือเรื่องของความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่ประชาชนเนี่ยเมื่อเผชิญเงินเฟ้อแล้วเขาพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษาอำนาจซื้อ ตัวนี้เรียกว่า shoe leather cost ในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเราคงต้องไปนึกอะไรว่า หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ในช่วงที่เกิดปัญหาอภิมหาเงินเฟ้อในยุคนั้นเนี่ย คนก็คงใส่รองเท้าหนังนะครับ แล้วก็แต่แต่ละวันเนี่ยไม่ต้องไม่เป็นอันทำทำมาหากิน เพราะว่าเงินมันเฟ้อทุกวัน ของแพงขึ้นทุกวัน มันทันทีที่เงินเดือนออกเนี่ย ทุกคนก็ต้องพยายามใช้เงินให้หมด เพราะว่าเขารู้ว่ากระดาษที่เขาถือ มันจะด้อยค่าลงเมื่อเวลาผ่านไป วิธีเดียวคือไปแลกเปลี่ยนเป็นของที่ต้องใช้ในแต่ละเดือนให้เพียงพอ เพราะนั้นคนเนี่ยก็เลยไปเสียเวลาในการไม่ว่าจะเข้าแบงก์ฝากเงินเพื่อได้ดอกเบี้ยก็ตาม หรือไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจสูญเสียเวลานะครับ แทนที่คนจะไปอยู่ในที่ทำงานแล้วผลิตสินค้าหรือไปคิดอะไรที่พัฒนาตัวเองกลายเป็นว่าต้องมาตั้งรักษาอำนาจซื้อของตัวเอง ที่ถามว่าแล้วแล้วทำไมต้องทำอย่างนั้นนะครับก็ทุกคนเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของราคาที่มันเปลี่ยนแปลงแบบเรียกว่าแทบจะทุกนาทีทุกๆชั่วโมง ถ้าเขาไม่ใช้ก็แปลว่าของที่เขาถืออยู่เงินเนี่ยจะด้อยค่าลงเรื่อยๆโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนจากเงินเฟ้อก็คือเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจ อันที่สองเนี่ยก็เป็นต้นทุนในทำนองเดียวกันครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นในฝั่งผู้ผลิต ก็คือต้นทุนการตั้งราคา เราเรียกมันว่า menu cost menu cost ก็คือต้นทุนที่ผู้ผลิตต้องมาคำนวณว่าควรจะตั้งราคาอย่างไร เพราะว่าในช่วงที่เกิดเงินเฟ้อสูงเนี่ย ปัจจัยการผลิตทุกตัวแพงขึ้นหมด ค่าแรงแพงขึ้นทุกเดือน วัตถุดิบแพงขึ้นทุกเดือน หมายความว่าถ้าเขายืนราคาขายเดิมไว้เนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินได้ ถ้าเขาขายได้ขายข้าวในราคาเท่าเดิมแต่ของแพงขึ้นเขาไม่ก็ไม่สามารถไปจ่ายเงินค่าวัตถุดิบในการผลิตได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหน่วยผลิตเนี่ยก็ต้องเสียเวลามานั่งคำนวณเรื่องพวกนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมาตอบคำถามกับ ลูกค้าที่แบบ ตั้งคำถามทำไมของแพงขึ้นทำไมของถึงราคาสินค้าคุณถึงแพงขึ้นนะครับเพราะตัวเนี้ย ก็คือ ความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่ร้านค้าต่างๆต้องมาเสียเวลาเพราะว่าเสถียรภาพทางราคาในระบบเศรษฐกิจไม่มีเพราะต้นทุนของเงินเฟ้อก็คือมันทำให้คนแทนที่จะไปทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ กลายเป็นต้องมาทำในสิ่งที่มันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มอะไรแต่มันก็จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือผู้ผลิตก็ตาม อันที่สามก็คือต้นทุนที่เกิดจากความสับสน เนื่องจากความไร้เสถียรภาพของค่าเงิน ในฐานะที่เราเป็นผู้ซื้อเราก็สับสนนะว่าตกลงของที่มันแพงขึ้นเนี่ยราคาสัมพัทธ์ในตลาดเป็นเท่าไหร่เราไม่รู้อ่ะ การปรับตัวของเราก็ยากนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะเสียเวลากับเรื่องเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นเรื่องเท่าไหร่นะครับประเทศที่ไม่สามารถรักษาเสถียรภาพทางราคาได้ก็จะเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจขึ้น และที่สำคัญก็คือเวลาที่เกิดเงินเฟ้อขึ้นมาเนี่ยคนที่อาจจะโชคร้ายนะครับอาจจะโชคร้ายก็คือถือเงินสด หรือฝากเงินไว้เตรียมที่จะ เอาไปใช้ในยามเกษียณเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเกิดเงินเฟ้อรุนแรงเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถ มีอำนาจซื้อตามที่เขาวางแผนไว้ตอนต้นก็ได้อย่างในซิมบับเวคือเงินมันเริ่มเฟ้อตั้งแต่ปี สองพันหก เพราะว่ารัฐบาลพิมพ์เงินมาชำระหนี้สินของประเทศแต่เงินที่มันหมุนไปในระบบเศรษฐกิจในที่สุดแล้วมันก็ไปเติมก็ไปอยู่ในกระเป๋าในมือประชาชนประชาชนก็ต้องเอาไปใช้จ่ายเพราะฉะนั้นในภาพที่เราเห็นก็คือว่าเมื่อปริมาณเงินเพิ่มขึ้น เมื่อปริมาณเงินเพิ่มขึ้นเหมือนภาพนี้นะครับเมื่อปริมาณเงินเพิ่มขึ้น คนก็มีเงินในกระเป๋ามากกว่าที่ต้องการจะถือเขาก็ไปใช้จ่าย พอไปใช้จ่ายแล้วเกิดอะไรขึ้น ของก็แพงขึ้น เขาบอกว่าราคาขนมปังหนึ่งแถวในปี สองพันแปด เนี่ย มันเทียบเท่ากับราคารถยนต์ สิบสอง คันในปี เก้าแปด คือถ้ามองในรูปของตัวเงินนะนะแต่ว่าค่าเงินจริงมันลดไปแล้วแหละนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือต้นทุนที่จะเกิดขึ้น กับระบบเศรษฐกิจกับประชาชนเมื่อธนาคารกลางไม่สามารถควบคุมหรือรักษาเสถียรภาพ ของระบบธนาคารหรือปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจได้นะครับ